สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีกรกฎทุกท่าน ชาวราศีกรกฎถือว่าเป็นราศีที่ 4 ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกรกฎก็คือปู ชาวราศีนี้เป็นคนฉลาดเป็นระบบระเบียบเป็นคนใจกว้างชอบอยู่บ้านและเป็นคนค่อนข้างดื้อรั้นพวกเขาอุทิศตนให้กับครอบครัวและยังคอยประคับประคองความรู้สึกให้กับคนในครอบครัวอีกด้วยในแง่ของสัญชาตญาณและความอ่อนไหวชาวราศีนี้ถือว่าเป็นจักรราศีที่มีความท้าทายมากที่สุดในการทำความเข้าใจชาวราศีกรกฎมีอารมณ์อ่อนไหวและไวต่อความรู้สึกพวกเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวและคนที่บ้านเป็นอันดับแรกชาวราศีกรกฎมีความเห็นอกเห็นใจและเข้าถึงผู้คนรอบตัวของเขาได้เป็นอย่างดีคนที่เกิดในราศีนี้มักเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมีความเข้าใจในความเจ็บปวดและความทุกข์ยากของคนอื่นอีกด้วย สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ในวันนี้อาจารย์ก็มาเปิดไพ่ทำคลิปดึงพลังงานบวกๆให้กับทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็มาทำในหัวข้อ สิ่งดีๆอะไรบ้างเอ่ยที่จะเข้ามาในชีวิตท่านในช่วงนี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังดวงนะครับอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมาว่าการทำคลิปแบบนี้นะครับเป็นการจับไพ่ดึงพลังงานดีๆเอาพลังงานบวกๆมาให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับฟังแล้วยิ้มได้ก็ดีครับ และเป็นคลิปโดยรวมเป็นคลิปตั้งใจดึงพลังงานเอาคนที่เข้ามาฟังเท่านั้นนะครับดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงบ้างแล้วก็ไม่ตรงบ้างนะครับ หลังจากดาวพฤหัสเคลื่อนย้ายแล้วก็มีดวงดาวหลายดวงนะครับเคลื่อนย้ายเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายในช่วงนี้นะครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่อนข้างเยอะ เรามาดูใบแรกตัวตนของท่านที่ผ่านมานะครับ ในช่วงที่ผ่านมา ชีวิตนั้นเหมือนคุณคิดอยู่กับปัญหาคุณคิดอยู่กับเรื่องลำบากใจเรื่องหนี้สินนะครับเขาเรียกว่าหาหนทางไม่เจอ แต่นับจากนี้ต่อไปนะครับสิ่งดีๆจะค่อยขยับเขยื้อนเข้ามาให้ท่านได้เห็นนะครับ สิ่งดีๆที่ว่านี้ก็คือในเรื่องของการงานนะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานของท่านนะครับการงานของท่านจะเยอะขึ้นจะมีงานเข้ามามากมายนะครับสำหรับคนที่ตกงานอยู่ก็มีความคิดมีไอเดียที่อยากจะทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆขายของอะไรขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินโชคลาภนะ การเงินดูเหมือนว่าค่าใช้จ่ายก็ยังมีมากเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่ดีคือท่านนั้นจะมีรายรับเข้ามาเขาเรียกว่ามากกว่าหนึ่งช่องทางจะทำให้ได้ยิ้มออกบ้างนะครับช่วงนี้ สำหรับบางคนนะครับมีความคิดที่อยากจะได้ทรัพย์สินเป็นของตนเองในช่วงนี้นะครับไม่ว่าอยากจะได้บ้านใหม่รถใหม่หรือแม้แต่กระทั่งมีความคิดอยากจะซื้อที่ดินเก็บไว้นะครับในอนาคตเพื่อเก็งกำไรนะครับสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านหวังนะครับมันมีโอกาสที่จะสมหวังดังใจนะครับ โชคลาภก็เสี่ยงได้นะครับแต่ขออย่าเสี่ยงเยอะนะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงซื้อใบ2ใบไม่เสียหายนะครับสิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เด่นชัดตามพลังงานไพ่นะครับของทุกท่านที่เปิดที่ได้เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคือท่านนั้นจะมีความคิดขยับขยายในเรื่องของการทำงานคนที่ทำงานประจำก็มีความคิดที่อยากจะลงทุนเพิ่มเติมทำธุรกิจค้าขายออนไลน์เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อสร้างผลกำไรอันนี้คือถ้าท่านใดมีความคิดแบบนี้แสดงว่าพลังงานดวงดาวนะครับดึงให้ท่านไปแบบนั้นมันไปถูกทางแล้วนะครับสามารถเริ่มที่จะลงมือทำได้เลยนะครับ และอีกใบหนึ่งก็คือเป็นไพ่เกี่ยวกับความรักนะความรักคนโสดนะครับ เหมือนว่าคนเก่าๆนั้นจะกลับมาขอคืนดีจะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์เก่าๆกับท่านนะครับทำให้ท่านนั้นเกิดความหวั่นไหวไม่กล้าที่จะ move on ไปข้างหน้านั่นเองนะครับยังไงก็ขอให้ คิดวิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับว่า จะกลับไปหาคนเก่าหรือมูฟไปข้างหน้านะครับเผื่อมีสิ่งดีๆสิ่งอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้เจอมีสิ่งดีๆมากกว่าสิ่งที่ผ่านมานะครับและเรื่องสุดท้ายเรื่องของสุขภาพนะครับในช่วงนี้ขอให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบเขาเรียกว่ากระดูกนะครับแล้วก็ความเครียดสะสมทำให้ท่านนั้นเขาเรียกว่านอนไม่ค่อยหลับนะครับอาจจะเกิดโรคแทรกซ้อนได้ดังนั้นแล้วขอให้ทำใจให้สบายนะครับนี่ก็คือพลังงานของการจับไพ่ขึ้นมาณวันนี้นะ ดังนั้นแล้วอาจารย์ก็ขออวยพรชัยให้ทุกท่านนะครับที่เห็นคลิปนี้เปิดเข้ามารับฟังนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับให้ท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังให้เขาได้ยิ้มได้นะครับก็จะเกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับห่างไกลจากโรคร้ายห่างไกลจากโควิดนะครับและท่านใดที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องของการเงินเรื่องของตกงานขอให้เกิดความคิดไอเดียใหม่ๆขอให้เกิดโอกาสนะครับตามพลังงานไพ่ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ